แต่เราเล่นครบแล้วไง
ใช่เหรอ
This is your champion.
ใช่ เมื่อกี้กดดูทำหมดแล้ว
I'd watch out for my squad if I were you.
ทำหมด ไปแล้ว เหลือแค่เล่นวัตสันสิบตา แต่ไม่เล่นหรอก
อือฮึ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าโกง
I'm the jump master.
อื้อฮือ
A J lead the way.
โกงเหี้ยเลยสัส
I'm the jump master. The path to victory begins with me.
ยี่สิบห้า
You're gonna see a lot of me.
เดี๋ยวมันจะลงย้อนดูอะฟิว
อืมไม่มีไม่มีไม่ทำแบบนั้นเขาทำแบบ
You can't beat the view from up here.
ไม่
เอ็ม
That way. Come on.
เมื่อไหร่จะหยุดเกม ออกอ่ะ
ไม่เลยลงย้อน แต่มันลงมาสามตี
สองตี้เหรอ สาม สามตี้นี่หว่า
สาม
เออ
เบาๆเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ลง
เอาเกิน อ้า
เฮียไม่มีเฮียอะไรเลยสัก
ไม่มีเหมือนกันทำไมเนี่ย
มีวิงแมนข้างนอกเอาป่ะ
Fence placed. The circuit is complete.
วิงแมนอยู่ข้างนอกอะ
Opening fire. I shattered an enemy shield. Reloading.
ใครยิงชนะคือได้ปืนตรงนี้สินะ
Hostile spotted.
อยู่ข้างหลังกำแพง อยู่ข้างหลังกำแพง นี่
Reloading.
ยิงกูแล้วยิงไม่โดนได้เฮีย
เราขึ้นข้างบนเหรอ
<laughs>
คือ
ว้ายยิงไม่โดน
คือข้างบนเลย
นะดึงขามัน
<coughs>
ดึงไปแล้วเมื่อกี้รอกูดาวก่อน
โดนไหม
โดนโดน
Attention. They will be. I'm under fire. Enemy shield cracked.
อืม
Reloading. Recharging shields.
ไอ้แค่นี้โดนยิงไปสองรอบ
หมิวหมิวกลางกลางกลางไว้กลางไว้ เดี๋ยวมันขึ้นข้างบน
กลางแล้วกลางแล้วกลางแล้วนี่กลางแล้วนี่ใช่ไหม
กลางบนหลังคาเนี่ย <chuckles>
กลางยังไงอ่ะกลางยังไงอ่ะ
กลางไม่ได้แล้วหลังคาเผื่อมันปีนขึ้นมาไง
ไม่กลางแต่ว่ากลางแบบไหนอ่ะอย่างนี้หรอ
ก็กลางเออตรงที่ปีนมัน
อย่างนี้หรอ
เออ นั่นแหละ
อ๋อมหัศจรรย์
อ้าว อะไรวะมหัศจรรย์เลยเหรอ
ไม่เคยเล่น
<laughs>
ไม่บอกไม่รู้เลยนะคะเนี่ยโอ้ยเขาทำลายจริงด้วยอีบ้าเลย
เออ อย่างน้อยมันก็ต้องหาทางทำลายก่อนถึงจะปีนขึ้นมาได้ไง เอาเอ้ยหายหมดแล้ว
ทำลายของเราหมดเลยบ้าโอ้
<laughs>
ย
เออ
ตัดเป็นยิงมันตัวยิงมันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยว
โอ้ยมีสองตีพี่นะมีสองตีไม่ต้องชุบ
อ้าวเฮ้ย
กูไม่ได้ชุบแล้วกูไปแล้วเนี่ย
ตี ตีไปเลยจะหนีไปหนีไปเขาถามเอาหนูด้วยเขาถามเอาหนูด้วย
โอ้
โอ้
ย
ตอนฟันดาบอย่าลืมนึกถึงกู
หมิวหมิวมานี่หมิวหมิว
กูฟันได้แค่นั้นแหละ
นะไปด้วยเออ
กูไม่ได้โดน
<laughs>
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
ไปบอย
เดี๋ยวขึ้นหลังคาไปขึ้นหลังคามาได้ไหม
โอ้ยจะตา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 ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จะตายจะตายมันชุบแล้วไอ้เหี้ยชุบแล้วเรียบร้อย
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างนี่อยู่นี่เลยสามตัวเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้ว
เราโอ้ยก็แต่สองตัวพี่เมย์ล้มหนึ่งแล้วตัวนึง
แป๊บนึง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 
อีกนิดเดียวโอ้
โอ้
ย
ย
Lifeline's got your back.
แม่มันยิงหนูพี่เมย์ก็ยิงมันดิ มันโฟกัสหนูอยู่อ่ะ
อ้าวชิบหาย
เออมันต้องแบบนี้สิวะ
เออ
Down.
ไอ้เหี้ย
รีบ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 จะมาแล้
รีบรีบรีบ
ของไม่ได้
วจะมาแล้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 ว
รีบรีบรีบมันจะมาแล้ว
เดี๋ยวเอาตายกันหมดแล้วเหรอ
เยอะญาติ
Picked up a teammate's banner.
เยอะ ญาติเยอะอะไรอะพี่เมย์สี่คิวสามร้อยอะไรอะ
ฮะ
กูดึงของกูบ้างรอดู
<laughs>
ถึงนี้อะไรเหลือเหี้ยอะไรเลย จะเดินอ้อมทำไมก็ไปเลย
เนี่ยมันจูไปเลยแต่มันก็ยิงพี่สิ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย มันมาแล้วมันมาแล้วพี่เมย์หนีหนีพี่เมย์หนีมันมา
เออมันมาแล้วเนี่ย
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไป
แล้ว
Got an upgrade, gonna put
แล้ว
ชุบ ซับชุบซับแล้วน่ะ
it to use.
<laughs>
อยู่ไหนวะ
อืมน่าจะฝั่งเนินเขาน่าจะฝั่งเนินเขาตรงเนี้ยเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย กูอิ่มจริงแล้วน่ะ
พี่มีอันตินะพี่มีอันตินะ
ไม่อิ่มเลย
เออ
กลางเก็บของก่อนไหมต้องกลางไหมเนี่ย
ฝั่ง เฮ้ยมีคนยิงค่ะ
ยิงขึ้นหลังคาได้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
กลางเก็บของก่อนกลางเก็บของ
Taking fire.
อยู่ในบ้านไม่เป็นไรอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน
เข้าบ้านละ
<laughs>
เฮ้ยทำดีว่ะ
เอ้ย
ตัวข้างในปะ ใครก็โดดอยู่คนยิงวะ
อยู่ข้างล่างไงอยู่ข้างล่างเนี่ย เกาะแตกแล้วด้วย นี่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 หมิวหมิวข้างในหมิวข้างในหมิว เอาเลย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 
เฮ้ยไหนวะ ไปเอ้ย ขนาดไปอยู่ใกล้ๆแล้วหนูใส่สโขบไอ้เหี้ยเฮ้ยมีคนยิงถังหนูอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนที่มาแก
มีคนยิงอีกแล้ว
โลกดี โลกดีกันจริงๆมาจะไม่พักเลยไอ้เหี้ย
มีคนยิงถังหนูอีกแล้ว
พี่ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อยู่ในบ้าน พี่ ไวย เหี้ยมีหมอด้วยข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ยมันชาร์จอยู่ตรงเนี้ยเลยอ่ะ
มีหมอด้วยข้างบนอ่ะ
I'm upgraded and ready to jam.
เอ อ ตอนเนี้ยตีนไหนก็ต้องมีหมอแหละ
ก็จริงอ่ะ
<laughs> เอาละ เอาเฮีย ใคร
กูอ่ะยังไม่ได้ตังค์หน้าอันติสักทีเลยน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
เดี๋ยวมันไล่พี่อยู่มันไล่พี่อยู่ข้างบนมันไล่พี่อยู่ในห้องในห้องในห้อง
อันไหนคือคนวะไอ้สัส
ในห้องในห้องอยู่ในห้องเนี่ย
แป๊บนึงขึ้นไปทำอะไรบน
พี่หนีมันไงเนี่ยเนี่ยข้างในนอกมีตัวเดียวนะในห้องมีตัวเดียว อยู่นี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ลงไปแล้วลงไปแล้วหมิวหมิวหมิวในห้องลงไปแล้วลงไปแล้ว
อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เออ
อยู่ข้างนอก
เออโหยรอบนี้รอบรอบนี้กระจายอะ
เฮ้ ย โอ้ ยนี่มันก็โหดเกินนี่มันก็โหดเกินที่เราก็โหดเกิน
ไหนวะ
โอ้โหพี่เมย์พอหนูหยิบตัวนี้ขึ้นมาเราก็เป็นแชมป์มาให้ทำไงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะแชมป์อยู่เหรอ
ใช่เหรอ
อืม easy
ใช่เหรอ
พี่เมย์คิดดูละกันว่าตัวอื่นพวกเราอยู่นานกันขนาดนี้ไหมอะต้องขอบคุณเสาไฟของหนูแล้วปะ
เออพี่จะทน
อะ
ไม่เถียง
<laughs>
จริงทุกครั้งที่ศัตรูมาแม่งชอบยิงเสาไฟก่อนพี่เห็นปะแล้วเราก็ได้ยินทุกครั้งเลย
เถียงไม่ออกเลย
ใช่ไงเพราะงั้นก
เออ โหด็เกินอ่ะทำไมไม่เล่นตั้งนานแล้วไปเล่นอีฟิลอยู่ได้ตั้งนานใช่เหรอ
เออ
เออรู้สึกไม่ค่อยถูกต้องตรงไหนสักอย่าง
เหี้ย
<laughs> เสามีอะไร
มีอะไรผิดพลาด
<laughs>
ชาตรงไหน
Shield battery here.
แล้วเมื่อกี้นี้พี่ว่าพี่ใส่แม็กม่วงไปแล้วนะไลท์ไลน์เอ้ยไอ้ไลท์อะไม่รู้หายไปไหนวะใครแย่งวะ
มี
นี่
มีเยอะแยะพี่ไรม่วงไรม่วงเนี่ยกล่องเนี้ย เนี่ย
Rings close and in line.
หมายหมายถึงไอ้พวกกล่องกล่องแบบกล่องตรงนั้นไง
อืม
ตอนนี้ยังศัตรูยังไม่มาพี่ว่าพี่ใส่ไปแล้วนะอยู่ๆหาย
พี่ใส่ไปทำไมเนี่ยเอานี่ไปเลย
Found a mobile respawn beacon here.
เนี่ยก็ก็หยิบคนละอันไปเลยกันแดดอันหนึ่งแล้วก็ที่ชุบอันหนึ่งแล้วก็อีเวนอันหนึ่งอันเลย
พี่ชุบแล้ว
เอ้ยเสาไฟมาแล้วเว้ยเจ้าแม่เสาไฟมาแล้วคุณจะได้ตังค์กันที
ไปก่อนเนาะ
มีคนมา
<laughs> วงจะบีบ เหลือแค่เหลือแปด
อืม
พี่มาเก็บ
แปดเดียวกับแอซิดเลยงงจัง
กูแอดไปหกพี่ไม่พูดเลย
Extra supplies here.
กูแอดแปดไงกูไม่พูดเยอะ
Firepower is key.
ต้องพูดด้วยเหรอวิ
Ten seconds, the ring's just ahead.
ไปดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
อืม
ไอ้เหี้ย
<laughs>
กูมาเก็บ
อย่าพูดเลยโอเค อย่าพูดเลย จริง
เพราะว่าทางนี้ไม่ได้มาช่วยทางนี้มาป่วน <laughs>
แล้วไปกันอย่างไว ไม่รอกูเลย
ไม่ต้องรอคนเราเดินได้ด้วยลำแข้งตัวเอง
ลำแข้งตัวเองอีกเลย
เฮ้ยมีคนตั้ง
เสียงอะไรวะ
มีคนตั้งที่ชุบ
เออ
แปดสามยี่สิบสี่อ่ะ
ไปสำรวจซะหน่อย
มีตี้ไม่ครบอ่ะ
นี่ไงเขาก็เลยต้องเอาเพื่อนมาให้ครบ เฮ้ยทำไมมัน ขึ้นเหมือนแบบ
Shield battery here.
แบตโคตรเยอะเลย
มีชาร์จอะไรสักอย่าง หมายถึงถ้าหนูยิ่งห่างเพื่อนมันก็จะยิ่งดีใช่ไหม
เออ
คืออะไรวะ
เออ จะพูดยังไง
มันขึ้นเหมือนเป็นแบบ
มันดีเหรอ
ดี
ที่ชาร์จอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาที่หน้าจอหนู
อ๋อไม่ไม่ไม่
ยิงกันข้างหน้า
ถ้าอยู่ในวงอ่ะ ถ้าอยู่ในวงชิวจะเพิ่มขึ้นมาอีกหลอดหนึ่งเห็นไหมเกาะแดง
อ๋อ เห็นแล้วมหัศจรรย์มากมาคนยิงกันข้างหน้า
เออเหลือยี่สิบก็
เชิงตามากเลย
เกาะแดงแล้วนี่หว่า
วิ่งตั้งนานแล้วทำไมวิ่งตามไม่ทันสักทีก็ไม่รู้
มีคนยิงกันข้างหน้า มันก็เหมือนความรักแหละ ยิ่งเราวิ่งตามมันยิ่งห่างออกไป
หยุดเถอะ หยุดหยุดสแกนความรัก เหม็น
ใช่ไหม เหม็นกลิ่นความรักสามขา
หน้าเขาเลยไม่วิ่งแล้วเนี่ยเขาเบี่ยงไปอีกทางหนึ่งเลยอะ
มันจะไปเติร์ดเขา
<laughs>
วิธีของผมอะเหรอ ผมมีวิธีอยู่
ไปช้าๆไปช้า
เนี่ยวิธีนี้แหละผมว่าเร็วสุดละ
ๆเออพี่รู้
มีศพเพียบเลยนะตรงนั้นอะ
พี่รู้อยู่แต่พี่ไม่ขึ้น
เขาตั้งแล้วนะเขาตั้งเครื่องชุบแล้ว เขาตั้งเครื่องชุบพี่นะข้างล่างขวามือ เนี่ยเขาตั้งเครื่องชุบอ่ะ
เอาละ เฮ้ยมันชุบได้แล้วด้วยนี่หว่า
ใส่ดิพี่นะ
ล้มละ ล้มไปหนึ่งแล้วไล่ไล่ล้มไล่ไล่ล้ม
Keep the
ระวังข้างหลังระวังข้างหลังหมิวระวังข้างหลังมันกำลังลงมา
เดี๋ยวอยู่ข้างล่างอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
ล้มสองแล้ว
หน้าพี่นะเอ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
นู่นนู่นนู่น
ข้างหน้า
เออนั่นแหละ
โอ้ย
<laughs>
โหดเกินตีเราโหดเกิน
เออ
เออ โอ้ย โหดเกิ
ฟันดาบอย่างแม่นยำ
น คนที่ได้กล่องม่วงมันแปลว่าอะไรวะ
ฮะเมื่อกี้พี่ยิงไอ้นี่นะชาร์จไรเฟิลใส่มันนะมิวถึงลาดได้นะ
เฮ้ยหนูไม่ได้ได้อะไรเลยด้วยซ้ำหนูเป็น assist ฮัลโหล
ฮะแล้วเมื่อกี้ใครยิงน็อตสุดท้ายอ่ะ
โอ้มันจะมีใคร
ใช่เหรอก็เห็นหมิวอยู่ข้างหน้า
ผมเนี่ย
มีคนเลย
มีมา
หนูก็พยายามยิงอยู่แล้ว
มีมาตรงกูเนี่ย
เมย์มาเก็บแล้วพี่เมย์จะได้อุ้ยพี่พี่นาฮาวอกเลยนะสีทองเอ้ยสีแดงเลยนะ
ไม่ เอา
ก็ได้
อืมน่าจะดีพอๆกับ Devotion แหละ
บอกพี่ไม่ได้มาเล่นรอบเนี้ยพี่มาป่วน
พี่มาลาช
I'm at max level.
ร้านอะไรพี่คิวน้อยที่สุดแล้ว
Big up myself.
มีใครคิวน้อยกว่าพี่ด้วยเหรอ
พี่นัทต้องเอา หนุ่มมีแค่สามเอง น้อยมาก
assist พี่แค่สองเอง
ไม่ดูอันนี้กันเหรอ
ยิงกันยิง กัน
Target over there.
assist assist หนูตั้งเก้า
assist พี่แค่สองเอง
Got an extended heavy mag here.
ยิงเหลือ
ชาร์จไรเฟิลทอง
Level two.
คิว
Only two other squads left.
ไม่เห็นมันวิ่งมาเลย
ฮะ ชาร์จชาร์จไรเฟิลทองมันไกล จังอะมิวไม่
I could use that.
เฮ้ยมันไปไกลมาก
ไปหยิบมาให้พี่หน่อยอะ
มันไปไกลมากหนูไม่เห็นเลยหนูเห็นแต่ฮาวอกแดง ที่มันไปไกลมากมันสลิงไปถึงนู่นเลย
<laughs>
ตัวเดียวอ่ะ ดูดิดูมันสลิงไปดิ
เอ้ ย
เนี่ยนั่นน่ะเห็นปะ
ฟันดาบ ฟันดาบอะไรบ้าง
อีกมันก็ต้องมีอีกตีนึงปะเออมันก็ต้องมีอีกตีนึงอยู่ดีอะ
เหลือสามตี้ ใช่
Pay attention.
พี่อืมอีก
Some of us aren't inside the ring.
ตีนึงไม่รู้อยู่ มึงไปไกลอย่างนั้นเลยเหรอวะ นี่
มันยังอยู่แถวๆนี้
พี่หนูยิงไม่โดนต่อให้มันนั่งสลิงมาหนูก็ยิงไม่โดน
Firing.
มา
เฮ้ยเฮ้ยเหลือนิดเดียวนิดเดียวยิงเลยเหลือนิดเดียวเท่านั้นเออ
เรียบร้อยฮะ
โอ้ยเจ็บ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 โดนยิงไอ้นี่ ตรงนี้โดนยิง
Reloading.
เก็บเก็บตัวที่ล้มได้เปล่า
อุ้ยพี่น้าจะไหวเหรอแป๊บนึงหนูไม่ไหว
ไปด้วย
อ๋อ
อู้ยเรียบร้อย
โอ้
อ้าวไม่มีชุบทองเหรอ
อ๋อ
ไม่มีนี่ ลูกทองอยู่ไหนอะ
นี่ไง
มัน
ชุบทอง
อันนั้นมันตาอึหรือ
นี่
อ้าว
เปล่า โอ้ยเหลือแค่เรากับมันเหลือแค่มันกับเรา
Reloading.
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ต้องเข้าวงอะดิ
เราก็อยู่ในวงไม่ใช่เหรอ
ห้ามใครชุบเด็ดขาด
ได้เลย
ห้ามใครชุบเด็ดขาด หนูว่าที่หนูเสียเปรียบทุกคนเพราะว่า
เพราะว่า
หนูไม่ได้หิวอ้อยอ้อยเจ็บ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 โอ้
<laughs> โอ้โห เดี๋ยวถึงขั้นล่วงเลยเหรอ
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว แต่แล้วแต่แล้วดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยไม่งั้นมา
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่อยู่บนข้างหลัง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 นี่ข้างใน
หนูไม่ได้ฮิวอ่ะพี่เมย์ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
แล้วกลับไปสองตัว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียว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 
ไปพี่เมย์ตาม มาแล้ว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 เออ
ล่วงแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวแต่เล่นได้นะเมื่อกี้พี่
มาแล้วหนูอุตส่าห์มาโอ้โหเออ
โอ้ ทำความหวังดีเราแบบ
ได้ตั้งสี่คิวนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน
หนูจะตายหนู
เฮ้ย
ไอ้ที่
ก็ได้ตั้งสี่คิว
ก็เมื่อกี้ที่เธอมัน ช็อตอะไรอะไรวะ ลูกซองโดนพี่พี่ก็ล่วงไงแหม
เออมาพอดีเลยหนูหนูว้าไปหา
อืมทำดีมาก เก่งมากเก่ง
เฮ้ยเครื่องเครื่องอู้
โอ้โห
เจ็บหนู โหดจ้าเลย
โอ้โหกู
อ่ะ
assist